จะพูดยังไงดีเนี่ย ก็คือขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็คือ รู้ว่าหายไปนานนะ ก็ ไม่ได้หายเพราะว่าเล่นเกมแล้วก็ขี้เกียจพิมพ์คุยสิหน่อย ไม่รู้อะ โอเคเล่นเอี้ยใจหน่อยสิ ตอนนี้คลิป ช่องผมมี ปกคลิปแล้วนะ เป็นดูดีปกคลิปได้เลยเนี่ย ดูเลย โอเคแล้วใช่ดูจากปกคลิปรู้ใช่ไหมว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันวันนี้ ซึ่ง วันนี้ไม่ใช่ Minecraft ไม่ใช่ Free Fire แต่เป็นระเบิด <laughs> ระเบิด โอ๊ย สวัสดี โอเค แป๊บนึงนะ ถ้ามันมีอาการแหลกก็ ข้าพเจ้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่สะดวกถ้ามันแหลกอะนะ โอเค เริ่มเลย เป็นหนึ่งหนึ่งขอลองทดสอบฟิสิกส์ก่อน โอเคได้อยู่พอกระเด้งได้อยู่ โอเคโอเค โอ้แหลกโอ้ ตอนทำปกคลิปไม่แหลกเหมือนตอนเล่นนะ โอเคขออภัยถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีปีกอะ โอ้โหเพียบเลย โอเค เกมดีจะจัดเลยดูดิ ปิดคนได้ไหมเนี่ย เกมดีมีคุณภาพ มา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  เกือบ มา มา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  โอเค คลิปนี้จะไม่มีอะไรมากเราเอ้ยไปเลยเอ้ยไม่เอาแบบนี้อย่าทำแบบนี้ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเค อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ ทำอย่างนี้ได้ไงแล้ว เบลอ อีกแล้ว เยอะไม่เอาไม่เอาแบบนี้ เดี๋ยวไม่เอาอย่างนี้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  ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา โอ้ ไม่เอาแบบนี้ อะไรอย่างนั้นไหมครับตรงนี้อาจจะไม่ค่อยลงแล้วนะ อาจจะลงแบบนานๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย รู้นะ อย่าทำแบบนี้ เงี้ย เงี้ย โอ้ setting แป๊บหนึ่ง show speed setting โอ้ไม่เอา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 แบบ โอเคโอเคโอเค spectator อ้าวเฮ้ย spectator ดูคนอื่นเหรอ ไม่เอาสิ อะไรพาว ไม่ใช่อ่ะมันไม่มีอ่ะเนี่ยปิดคนเออเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย เป็นขอลองอะไรกดอะไรมั่วๆก่อน ขอเวลาเถียงกับอันนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน มันปิดไม่ได้อะเราเล่นอย่างนี้แหละ คนมันเยอะเกินหน่อยหน่อย ไม่เอาแบบนี้ กำแพงแล้วหนเท่ดีไปละ ไปละ ไปละอ๋อจะไปบนหน เออไม่เอาแบบนี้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  จิบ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  จิบจิบโอเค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  ไม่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 เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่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  จิบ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  จิบ เนี่ยได้ละได้ละ เนี่ยได้ได้ละวู้ฮู้ แต่โอเคถึงตรงนี้แล้ว โอเค ต้องไป ข้างล่างข้างบนเลย ไปข้างบนแล้วกัน โอ้โห เลือกข้างล่างดีกว่าอีก เข้าไปเลย โอเค ไปข้างบนเนาะ อาจารย์ อาจารย์ จับ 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 เออไม่เอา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  ไปมาข้าพเจ้าถูกหลอกลวง มันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอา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  อ๋อลืมไปข้างล่างมีพื้น จืบ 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 ไม่เอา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  โอ้ฟิว ไม่เอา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  อืม ราม ขึ้นไปเอ้ยเพื่อน ทำไมนายไม่ไปอ่ะ คุยด้วย โอเคเพื่อนโอเคมาคุยกันเดี๋ยวนายขึ้นไปนะเดี๋ยวเราขอขี่หัวแล้วก็เดี๋ยวเราดึงขึ้นมาโอเคปะ ไม่ตอบอ่ะ ไปคนเดียวก็ได้ ลุยไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นอย่างนี้ดีกว่า ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ ทำไมยากจังเนี่ย อันนี้มันเกมคลายเครียดหรือเกมทำให้เครียดกว่าเดิมเนี่ย โอเคโอเคโอเคเพื่อนมา โอเค แล้วก็ ขึ้นไป นี่ได้ละได้ละดึง โอ๊ยขึ้นเลยตอนนี้เนี่ยดึงขึ้นไป โอ๊ย โอเคโอเคขึ้นได้ละแล้วก็ ไม่เอาแบบนี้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 โอเค สรุปมันจะเป็นเกมแบบไหนกันเนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ย เฮ้ยผมไม่ร้อนเสียเพราะมันอยู่เขาอยู่ในห้องแอร์อากาศไม่ได้ร้อนด้วยยองมา จึ๊บ โอเค อะจึ๊บอะจึ๊บ อะ อะอะ โอเค อะจึ๊บ อะจึ๊บ ไม่เอาแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้แล้ว จะบะ จะ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอา ทำไมต้องมีแง่งลงมาด้วยอ่ะ น่ะแง่งนั่นน่ะยากจัดเลย เออ 10โอเคได้แล้ว เออไม่ พี่เกือบไปนิดเดียวเอง ไม่เอา เออไม่เอา โอเค ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่โอเคขึ้น เอาพุ่งมาเลย เออไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ อีกแล้ว โอ้ตรงนี้อีกแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอา ทำไมเพื่อนผ่านง่ายจังอะ ได้แล้วก็ ขึ้นไป เร็ว จะ อะจุบ จุบ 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 นี่โอเค กลับมาที่เดิมแล้วแหละโอเค ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เออไม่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  เยี่ยม เอาเป็นว่าถ้าผ่านตรงนั้นเมื่อไหร่จบคลิปเลยแล้วกัน ถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะ แล้วก็ถ้าลงคลิปนี้เสร็จอาจจะหายไปเป็นเดือนไม่ก็2 วัน2 วันก็ได้นะ แต่มั้ง ถ้าว่างก็จะอัดเลยถ้าไม่ว่างก็เบลอผมเบลอเลยผมไม่อัด ผมไม่ยุ่งเลย เอาจริงเลย เฮ้ยติด ไม่เอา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  ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอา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 ทำไมต้องตกทุกรอบเลย โอเคได้ละ เอามาเอามาเอามาดิขวานอยู่ไหน ขวานขวานล่ะขวานเอาขวานมา ขวานอยู่ไหน โอ้ยเอาออกให้ได้ก่อนแล้วกันนะ restart ไหมนะ ออกมาสิ ดูดิ ไม่ยอมออกอ่ะ ติดอ่ะ อย่าบอกนะกด restart จริงๆอ่ะ เออก็ได้อะ ตรงนี้เร็ว อย่างนั้นก็ได้สีเขียว โอเคขอตัดให้มันตอนที่อยู่ตรงนั้นอีกครั้งนึงแล้วก็เอ้ยทุกคนผมคิดอะไรดีออกได้ เดี๋ยวผมจะนับทุกครั้งที่ผมตกลงมาอีกรอบเลย แล้วมานับกันว่ากี่รอบมันจะไปถึงตรงนู้นอีกครั้ง ไปเริ่มรอบที่หนึ่ง โอ้อีกแล้วเหรอโอเคถึงตรงนี้ละ โอเค ไปกันต่อ พูดยังไม่ทันขาดคำ รอบที่สอง รอบที่สาม เป้าหมายใหม่แล้วแค่กลับไปที่เดิมให้ได้ก็พอแล้ว โอ้โคตรยากเลยอ่ะ มันชอบติดอย่างเงี้ยโอเคผมจะถ่ายทุกครั้งเลยที่ผมเล่นเนี่ยโอเคป่ะ ไม่ตัดละ ขี้เกียจตัดละ เออไม่เอา เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ทุกครั้งเลยด้วย โอเคได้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 ไม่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  เบลอ เนี่ยมันชอบติดอ่ะ โอเคได้ละ เออไม่ <laughs> นี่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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ยบ่อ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 ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ โอเคเป้าหมายตรงนี้สำเร็จแล้วครับเราถึงเราเจอที่ลับครับเย้ ไปต่อ ขอข้ามไปที่เดิมเลยแล้วกันนะ โอเคกลับมาตอนที่ตกกลับที่ที่ผมตกเลยละโอเคกระดึ๊บไปกระดึ๊บกระดึ๊บ กระดึ๊บ ไปเลย อืม ติดโอ้ย ไม่ ไม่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 โอ้ย ถ้าลุงอีกนี่ตัดจบเลยจึกจึก กับ โอเคครับ ขอจบคลิปที่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ